สวัสดีครับ ลูกเพจซองไทยทุกท่านครับ นะครับ วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะครับเขาเรียกว่าอะไรข้อดีของครีเอเตอร์เนาะนะครับ วันนี้ครับข้อดีของครีเอเตอร์นะครับโอ้มีเยอะแยะมากมายเลยครับผมนะครับ เป็นไงครับช่วงนี้เหรียญวิ่งดีไหมครับอ่านะครับ นะครับ ข้อดีของครีเอเตอร์นะครับ ผมว่ามันก็ดีหลายอย่างนะครับเนาะนะครับ ทั้งได้ทำคลิปได้โชว์ความสามารถ ได้โชว์ การใช้ชีวิตนะครับ โชว์การใช้ชีวิตต่างๆ โชว์สิ่งต่างๆ ที่เรามีความสามารถออกมานะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ story reel คลิปสั้นคลิปยาว หรือจะเป็น stream นะครับไลฟ์สดอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะนะครับ ถือว่าได้โชว์ศักยภาพออกมานะครับ นี่แหละครับคือข้อดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งข้อดีของครีเอเตอร์นะครับ ก็คือทำได้ทุกที่นะครับ ได้ทุกเวลานะครับ ที่ว่างนะครับว่าจะจัดสรรเป็นคลิป reel คลิปสั้น สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับกระทัดรัด อันนี้ก็สามารถสร้างรายได้ได้นะครับเนาะนะครับ <coughs> โอ้ดีทุกอย่างเลยครับ ต้องบอกว่าดีทุกอย่างครับสำหรับครีเอเตอร์นะครับเนาะ อันนี้อาจจะดีสำหรับคนที่ผ่านแล้วหรือเปล่า อันนั้นก็ไม่รู้นะครับ แต่คนที่ยังไม่ผ่านก็ ลองทำแบบนี้นะครับเนาะ ก็ลงให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็น story ข้อความรูปภาพนะครับคลิปสั้นคลิปยาว หรืออาจจะมีไลฟ์สดมาบ้างก็ได้นะครับ อาจจะนะครับเออจะทำให้ช่องเปิดการมองเห็นได้เร็วขึ้น นะครับ ก็ให้กำลังใจเสมอครับสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหานะครับเนาะ นะครับ ส่วนคนที่ผ่านแล้วนี่ยิ่งต้องขยันเลยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเหรียญยิ่งช้านะครับ นะครับ ก็ต้องลงสลับกันไปนะครับ ให้ให้ให้ เอ ไอ มันเรียกว่าดันดันดันทุกทางครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพข้อความ story คลิปสั้นคลิปยาว ก็ลงสลับกันไปครับนะครับนะครับ อย่าจำเจประมาณนั้นนะครับเนาะ นะครับ ผมว่าก็ดีนะครับเนี่ยเป็นการแข่งขันตัวเองนะครับ เป็นการฝึกตัวเอง นะครับ เนี่ยอย่างผมก็มาฝึกพูดฝึกอะไรก็ว่ากันไปนะครับเนาะในการฝึกตัวเองนะครับ ในการทำคลิปนะครับ นะครับ ใครทำออกมาได้ดีผมว่าเหรียญก็วิ่งดีแน่นอนครับเนาะใช่ไหมครับ นะครับ เชื่อเหลือเกินครับ ใครมีรูปภาพเด็ดๆรูปภาพที่แบบ ธรรมชาติสวยๆนะวิวขึ้นเยอะนะครับ มีคนกดถูกใจเยอะๆนะก็ได้เหรียญเยอะอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่านะครับ ข้อความก็วิ่งนะครับ อ่านะครับ วิ่งดีนะครับ ข้อความที่เป็นสีเป็นสีเหลืองก็ ลงได้ปกตินะครับ ไม่ไม่ติดอะไรนะครับเนาะนะครับ ข้อความที่ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ขึ้นว่าการจำกัดอะไรไม่ไม่ได้จำกัดนะครับเหรียญวิ่งปกติลงมาเลยครับ ขอให้ไม่ผิดกฎก็พอนะครับนะ นะครับ ดีมากครับเนี่ยครับครีเอเตอร์ครับ นะครับ แค่ขยันครับผมว่านะอยู่ที่ความขยันเลย นะครับ คนที่ไม่ผ่านยังไม่ผ่านก็ยังก็ต้องขยันให้มากนะครับเนาะ นะครับ มีความคิดอยากถามอะไร มีคอมเมนต์อยากถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้ครับคอมเมนต์มาสอบถามผมได้นะครับ นะครับ ยินดีให้คำแนะนำครับนิดๆหน่อยครับ ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรครับ แต่ก็สามารถแนะนำได้นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ